การมีผิวขาวกระจ่างใส ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการใช้ครีมเท่านั้น แต่เริ่มต้นจากความเข้าใจในผิวของตัวเอง และพฤติกรรมการดูแลที่เหมาะสม ในบทความนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า ปัจจัยที่มีผลต่อความกระจ่างใสของผิว ไม่ว่าคุณจะมีสีผิวแบบไหน ก็สามารถดูแลให้ผิวสุขภาพดี และขาวกระจ่างใสขึ้นได้อย่างปลอดภัย ห้าปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความขาวกระจ่างใสของผิว แดดแรงแค่ไหนผิวก็พังได้ ถ้าไม่ป้องกัน รังสี ยู วี เอ ยู วี บี ส่งผลต่อการเกิดฝ้า จุดด่างดำ และผิวหมองคล้ำ พฤติกรรมการล้างหน้า ล้างแรงเกินไป ผิวบางลงง่าย ส่งผลต่อการระคายเคืองและสีผิวไม่สม่ำเสมอ อาหารการพักผ่อนเยอะซิซเปง ผิวการสารอาหารและการนอนหลับอย่างเพียงพอเพื่อฟื้นฟูตัวเอง ฮอร์โมนในร่างกาย ความเครียดรอบเดือนมีผลต่อผิวโดยตรง โดยเฉพาะเรื่องความหมองคล้ำ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิว เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยต่อผิว สรุป ผิวที่ดีไม่ใช่ผิวที่ขาวที่สุด แต่คือผิวที่เราดูแลด้วยความเข้าใจและอ่อนโยน